กราบสบายดีพี่น้องบ่สุหมองสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทย ฝั่งลาวก็กราบสบายดีพี่น้อง ขิงคำ ขี่จักรยานกับหมู่พี่น้อง วันนี้มาพบมาพ้อกับซองเฮาคือเก่าพี่น้องซองเจเกาเหลาค่ะ วันนี้เฮาสิเฮ็ดจุปลาพี่น้องลงไปให้
สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่สู้พ่อใหญ่บ้านกินอยู่วัดพี่น้อง เตรียมผัก สีมือยายให้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยายให้กำลังเห็นอย่างก้อยแจ่ว
เฮ็ดแจ่ว จะแซ่บได้ผู้
แจ่วจุปลาพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่เป็นยายให้เพิ่นคั้นแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้อง เพิ่นให้เฮาไปเลี้ยงช่างพี่น้องก็เลย จัดไปพี่น้องปลา5 กิโลหรือว่า4 กิโล5 กิโลนี่แหละพี่น้อง เฮาก็เลยสิลงไปกินอยู่วัดพี่น้องพอๆกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งให้พี่น้องลืมเบิ่งต้มพี่น้อง อันสิไปต้มหัวพี่น้อง ต้มพี่น้องไปต้มพี่น้อง ต้ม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 กระดูกปลาพี่น้องเอาไปเฮ็ดน้ำซุปเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ ที่ให้เฮา ได้ทำกับข้าวไปเลี้ยงช่างพี่น้อง ให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเก่าๆเด้อค่ะ มามันนอกบ่าวนั่นพี่น้องพากันเตรียมอาหารสิลง
สวัสดีพี่น้องเปลี่ยนชุดใหม่
สบายดีพี่น้อง
เปลี่ยนโสมใหม่
ไปต้มปลา
จุปลาพี่น้องเอ้ยบ่อเท่า
จุปลาบ่าวเฒ่า
ปลาบ่อตาม
ไป
สักมือหนึงเขาจะเป็นคือบ่อเท่าพี่น้องเอ้ย
ดีดี
มันพอดีเลย
พี่น้อง
อาทื่อเด้อ
นางจอยฮักกะมาพี่น้อง
มันเป็นไงหัวพี่น้อง
เลี้ยงงัวซะเลี้ยงงัวซะบ่คง เอ๊ะ เสียยังไง
สบายดีใช่ไหมสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องไปลงวัด ผู้คิงคำ พี่น้อง ลงฮอดวัดฮอดว่าแล้ว เตรียมอาหารเลี้ยงเพิ่น เป็นไดแซ่บอยู่บ่จุปลา
แซ่บอยู่กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อใหญ่พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บกินก้อยปลามาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำ
ศิลวัตประจำหมู่บ้านเฮาเด็กๆนำต้มปลา ปลาเด็กๆ
พี่น้อง
เด็กๆกินนะลูกต้มหัวปลา มันเปื่อยปะลูก ไปเอาอันไหนอีกไปเอากระดูกมันเบิดอะบ่
ที่ได้แล้วก็เข่าดู
เด็กๆเอาอัน พยาบาลบอกกินบ่ลุงบุ้มนะ
กำลัง สบายดีพี่น้อง กินข้าวร่วมกันเด้อ
โดย
วันนี้ถือว่ามีทั้งเจ๊กับเราเพิ่นมา เลี้ยงมะเขือตอนเที่ยงพร้อมด้วยสาวจ่อย ถือว่ามันนี้เอากำลังใจให้ พวกให้งาน พวกงานก่อสร้าง
แม่นพี่น้อง
ได้กินเที่ยง หลายมื้อเนี่ยเพิ่นหิวกินเลยมื้อนี้เลยมาจอบมึงมาได้กับปนปลาทูปนปลาทู
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เลยเอา
<laughs>
ปลากระสังเพิ่นเห็นมาเฮ็ดจำสู่กินมื้อนี้
ข้าเป็นคนสั่ง
โดย กินแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
แซ่บแซ่บเด้อ
กินมันอิ่มเด้อมื้อนี้มื้ออื่นถึงปนปลาทูอีกเลย
<laughs>
ดำไปใส่บ่เห็นดำ
ดำไปแล้วเมื่อแล้ว
มันนะมันคือบ้านดำนั่นน่ะดำ
ดำไปแล้ว นำลูกชายเจ้า
2 4 6 8 10 11เพื่อเด็กๆเครื่องร้อย
เครื่องร้อยบ่ เครื่องร้อยต่อชีวิต
เอ้า ถ้าผิดบ่กินบ่ คือบ่กินคลำ
พอไฟเมื่อกันเขาคนนี้เบิดแหละ
พากับผมไปนี่ถือว่า
ผู้แว่นดำหั่นนะคือหน้าตาดีแท้เขาเจ้าอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เฮาหยอก
นี่แต่พี่น้องนะบอก คนอื่นมาบอกสบายดีบ่กินน้ำกัน
คนเด้อ กินข้าว
คนอื่นบ่ แม่นพี่น้องคนบ่สบายดี
พ่อป้าอยู่เขตจังหวัดหมด
หิวข้าวพี่น้อง ก็เลยบ่ปากบ่เว้า
นัดเที่ยงจนบ่าย 2วะ <laughs> บ่เฮาว่าสิไปซื้ออยู่บ้านใหญ่ไปเพราะว่าบ่ได้
แจ้งเพิ่นไปซื้อของกับ
มันบ่มีบ่
รถติด
ปลา
บ้านเฮามันรถหลาย
บ่แม่นที่ได้ว่าสิไปซื้ออยู่บ้านใหญ่มาผัดบ่มีเจ้าบ่มีก็เลยมาได้เหาะไปปักซอง
ติดก็เลยสาหน่อยจักหน่อย
ว่าสิมาให้มันทันเพน
รถติดคือตรง รถติดได้ไปบ่ได้นะ มันตกดูเนาะ
ต้นลาย
เราหัวเด็กมันโตบอกให้ถ่ายเอาถ่ายเอาพวกกูอยู่บอกถ่าย ถ่ายไปเห็นแต่มึงอยู่แล้วกูบ่เห็น
ชื่อกับคล้ายๆกัน
เนี่ย
ถ่ายเขาดูบ่ได้
มากินแล้ว
อัตปื้อได้ก่อน
กินอยู่เฮือนพูนจองไว้ให้แล้ว
การสารวัตร
หาสื่อคล้ายๆคือกันหมา
ออกกล้อง
เย็นนะ เมาใส่เมาใส่ แซ่บหลาย
กูมึง
อิ่มหลาย
อิ่มเลย โอ้ย
อิ่มน้ำลาน
นี่ได้แบ่งไปอีกที่นี่ ตูดเข้าไปหากันเหรอ กินแล้ว ขิงคำกลับมาปะลูกขิงคำ ขิงคำขิงคำ เด็กๆพี่น้อง ลาบเผานี่สงสัยสิเอาไว้ให้เฮาเนาะ
นี่กินแล้วเนาะ
เอาลาบเผามาวัดมันก็เหลือตี้
เดี๋ยวนับกันอยู่แต่เมื่อ
มาพี่น้องอาหารลาบเผา
คนจ่ายเงินจ่ายเงินขา
เจ้าบุญโทรมาให้ มามันก็ถูกตึก หนักเลยหนักเบิ่งกดเงินก็ได้
นี่คนจะได้ชอบเขาที่เขาซ่าเลย นี่ไง
มันหนักที่
อืมค่ะ
อันใบพันใบหาพันของมัน มันเป็นแสน ตายแล้วเลย โอ้ที่ว่าผมก็ขี้เขาเท่าไหร่
แล้วเงินนับจะหุ่นเอาเข้าใส่ถุงไปเลย ไปเสด็จขวด
เออเลย
ตายรูปได้
โอ้ย
ไม่ช่วงของเงิน เอาสว่างกันเนี่ย ผมบอกให้นำคนนำ แล้วขอนแล้วขอนมากเอาผู้หักแล้ว
หมอก็บอกอยู่ กวดข้างบ่เงินน่ะ บ่แล้ววะตั้งแต่ทบเลยวะ
เราไปเบิดไปเขาเงินเจ้าไปคนเดียว
บ่
เราอ่ะ แม่เจ้าอยู่เป็นโด
วันนี้หมอบอกว่าเงินมึงมีอยู่บ่ส่งสกลัวเห็นนะ
คือบอนแบ่งแจ่วเขาเจ้าเองนะ
มันเคย
แจ่ววะพังนะเบิดละ
มัน
เจ้าบ่กินเด็เอามา เจ้าบ่ได้จับบ่
กลัวบ่ต่อไปก็ได้เจ้าบ่กวดน่ะ
เนี่ยเจ้าได้สิได้จับ
หมอไปเลย
เออเราบ่ค่อยกินปลาจับ
ตอนเฮาเงินในวัดในลูกชายให้
นั่นเลย
เฮา
แจ่ว
นี่รุ่นนั้นก็ได้
เออผู้ซ้อนนี่ก็ได้
ผู้กินกะอีน้ำสำราญนี่ก็แซ่บแซ่บเนาะ กับพี่น้องของเงิน เจ้เกาเหลาแน่ กับอัน บ่าวนั่นสาวจอย แล้วก็หมอบันปลา
หมอบ้านนอก
หมอบ้านนอก หมอบ้านนอกแล้วมาประกอบส่วนกิน
<laughs>
ง่ายเที่ยง
แมน
กินง่ายเที่ยงด้วย ปลากระสังกระแซ่บแซ่บอยู่ดีมีแฮง อ่ะเข้มแข็งเลยเนาะผู้กินกระไรอิ่มเลยบ่แซ่บบ่
พอสู้เป็นไงพอสู้
แซ่บเป็นจะได้บ่สู้แซ่บบ่
พอซื้อแซ่บแซ่บ
ยกโป้คือไอ้เต้ที่ <laughs> หาขอให้สุขที่มันเสมอมันคือเก่าเด้อทางทีมงานทาง
มึงจะจังซี่รถ
YouTube เฮา ทาง
โดยสาธุ
YouTube ก็ให้มีชื่อเสียงเรียงนามมาสื่อซาดังก้องทั่วโลกจักรวาลบ่ให้พบอันมานบ่ให้ผ่านอันหายให้อยู่ดีมีแฮงซอกเงินก็ให้ได้มาซอกค่าก็ให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อ
สาธุ สาธุ
นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ให้เฒ่าให้แก่บ้านเฮาได้อิ่มน้ำสำราญอยู่ตลอดไปสาธุอ่ะ
สาธุ คุณครับน้ำสู้ ผู้แค้นวะ <laughs>
รักษากับลูกแค่
กินอิ่มเลยตัวแดงพอพายตัวย่อ
หลับเท่าพี่น้องเลย
ลาบเทา
มันจะจอยเมื่อกี้หลับเท่าเขา
จอยจอย
เจ๊เจ๊เจ๊
ออกไปเลย
ถ่ายคลิป
เออ
เอาที่ นางจอยแซ่บแห้งพี่น้อง
คนเดียวพี่น้อง ตกอยู่เฮือน ฝนตกทำ นี่เลยพวกแล้ว
ครับ ครับแดงนี่เลย
กินแล้วสิพาทดสอบทำความสะอาดศาลาพี่น้องจังสิพากันเมื่อเนาะ พากันทูให้งามๆกับพี่น้อง
ที่แรกเสียมือได้สาวจอยก็ไปทำงานก่อนบัด
ผู้ใหญ่สู้ล้มผู้สาวพี่น้อง ว้า <laughs> พี่ว่า ออก YouTube แล้วแบบนี้นะ <laughs> บ่าวนั่นบ่าวมันนอกเป็นไง
กินอิ่มแล้วก็มานั่งพิงขาเนาะ
แซ่บ
ก็มานั่งพิงขาแซ่บหลาย
เออนี่บ่ที่บ่าวนั่นลงมาทามาเช้า
อ้าวมาทาสีมันเศร้า
บ่าวนั่นลงมาทาสี
งามบ่พี่น้องครับผมแม่นบ่นั้นทาได้ตอนทั้งนี้น่ะพื้นทั้งนั้นพื้นท้อง
งามเนาะสีทองเนาะ
บนเพิ่นทานี่น่ะสีไม้
สีทอง
สีทอง ลายสีน้ำมัน
ตาย ข้าไม่ได้ที่จะบูดก็ติด
จ้าพี่น้อง คักอยู่ดอกคันได้ว่าว สำหรับคลิปนี้ก็สิไปเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจกับเราเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดี